สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้กะเช้าวันจันทร์ที่สามตุลาคมเนาะจ้ะเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศก็เริ่มหนาวมาแล้วจ้ะ ก็เลยมื้อนี้สิพามา นี่จ้ะดินสามถุงนี่ สิพามาโยกย้ายต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ก็อ่าคืออ่า สิมีต้น ใบบักโกด ต้นบักโกดเนาะจ้ะเนาะ ต้นพริกแหน่บางส่วน ก็ต้นตะไคร้เนาะจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องต้นบักโกดสิเปลี่ยนดินเพราะว่า นี่จ้ะมันเป็นแนวนี่ มันเป็นจุดๆคือมันเป็น เพลี้ยมันเป็นหยังนี่ล่ะพี่น้อง เหลืองๆล่ะใบมันหยิก ใบมันสิออกหยิกๆเนาะจ้ะก็เลยเขาเจ้าว่าแนะนำว่า ให้เปลี่ยนดินเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้เปลี่ยนดินมานี่สองปีแล้วจ้ะ เพียงแต่ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนๆๆๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจะเห็นบักถั่วพูข่อยบ่ นี่ กำลังขึ้นงามๆหนาวมาแล้วเหมือนปีนี้หนาวมาก่อนค่ะ หนาวมาเร็วโพด เพราะว่าคุปีนี้หนาวสิมาประมาณปลายๆเดือนตุลาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิหนาวมา ปีนี้ต้นตุลามาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หลายอยู่พี่น้องกำลังเป็นดอกก็มี พุ้นน่ะ แต่เสียดายเนาะ นี่จ้ะ นี่เป็นตะไคร้จ้ะตะไคร้มีสี่กอจ้ะ พู้นอีกสองกอทั้งพู้นพู้นน่ะ มนก็สิตัดให้ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็อากาศประมาณ สิบสี่สิบห้าองศาจ้ะ องศาเซลเซียสทั้งพีกะ หกสิบสี่ ประมาณหกสิบสี่องศาฟาเรนไฮต์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเป็นต้นบักโกดต้นน้อยพี่น้องข่อยก็สิอัน สะสะสะออกเนาะจ้ะเนาะเอาเปลี่ยนขี้ดินคือกันนี่ มันก็สิเป็นเพิ่นว่ามันโดดมาหากันเพิ่นว่าเพลี้ยข่อยก็เลยสิเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินออก อันนี้ก็สิเป็นข่าพี่น้อง ข่านี่ มันก็สิ ขุดเนาะจ้ะขุดแล้วก็เอาหัวมัน ส่วนหนึ่งตัดตัดตัดใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆน่ะจ้ะพอดีกินน่ะล่ะ บัดนี้ <clears throat> บางส่วนม่วนก็สิเอาใส่กระถางไว้เนาะจ้ะเนาะ ใส่กระถางไว้ปลูกปีหน้าอีกบ่ตายเด้อจ้ะเด้อข่า ตายยากจ้ะ พี่น้อง บักอือจั่งใดจั่งมาเกิดตอนนี้ ข่อยถ่าอยู่เบิดแล้งเบิดฝน เอ้ยเนาะ สิได้กินบ่แนวนี้นั่น โอ้ยเนาะ อ่ะ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง <laughs> เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือต้นข่าทั้งหมดที่เราปลูกปีนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ ก็บ่หลายดอกจ้ะ ก็พอได้เฮ็ด พอได้กิน นี่ งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเราสิไปตัดตะไคร้กันเนาะจ้ะเนาะบัดนี้เนาะ ไป มาตัดกอสุดท้ายพี่น้องเอ้ยตะไคร้ ไปเห็นข่าอีกสามกออยู่ทั้งพุ่น ข่อยลืมพี่น้อง มันหกแห้งหลายเบิ่งในความหกนั้น <laughs> เป็นหยังว่าติข่อยย้านแมงบง แมงบงมันอยู่ในต้นนั่นนี่พี่น้อง ต้นอัน ต้นมะเขือเทศน้อยๆนั่นนะ ต้นมะเขือเลนนั่นล่ะ ข่อยย้าน ข่อยเลยบ่กล้าเข้าใกล้มัน บัดนี้เห็นไหม ตัดกอสุดท้ายตะไคร้เหลือบไปเห็น <laughs> สามกอ จื่ออยู่ หนึ่ง สอง สาม พุ่นจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าเราสิได้เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ กะบ่มีหยังหลายค่ะ เพียงแต่ว่าอยากอ่า ให้เห็นว่า ฮอดยามหนาวมาแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับผักเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขุดแล้วก็เอามาใส่กระถางเนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนดินใส่ใหม่บัดยามอันปีหน้ามา เฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดพันธุ์ได้ต่อเนาะจ้ะเนาะปลูกปีหน้าปลูกไว้ถ้ากินจั่งซี้ล่ะจ้ะเมืองนอกบางคนเขาก็บ่ปลูกดอกเขาซื้อเอา แต่ว่าส่วนมากเขาเขาเจ้าสิปลูกเนาะจ้ะเนาะอยู่รัฐอันนอร์ทแคโรไลนาคือมนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Mon Channel สวัสดีจ้า